สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เดชารถฮ้างทุกท่านครับ อ่ะ วันนี้อยู่กับช่องเดชา รถฮ้างอีกเช่นเคยนะครับ มาดูรถนะครับ รถตู้ อ่ะ แม่ รถเก็บมาแล้วครับ เก็บสี สีสันสวยงาม นะครับ ตัวนี้เป็นช่วงยาวครับ เป็นช่วงยาว อืม สภาพเรียบร้อย สภาพเรียบร้อยนะครับ ตามสภาพครับ ก็ โดยรวมก็สีสัน สวยดีครับ พร้อมใช้คันนี้ อ่ะ อยู่ แถวแถว พระรามเก้าครับ แถวพระรามเก้า แม่ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ เครื่องเป็นยังไงบ้าง สีสันใช้ได้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเจ้าของมาครับคันนี้ เดี๋ยวรอเจ้าของมา เออ เก็บสีมาเรียบร้อยสีก็สองสามหมื่นแล้วครับพี่น้อง สีก็สองสามหมื่นแล้ว ช่วงล่างยังไงเนาะ อึ๊บ รถเพิ่งมาถึงนะคันนี้ เห็นบอกรถเพิ่งมาถึงดูช่วงล่างหน่อย อืม ลูกยาง แท่นเกียร์ น่าจะขาด ครับ ยางแท่นเกียร์น่าจะขาดไม่มีปัญหาครับ ขอให้ไม่เยิ้มนะครับขอไม่เยิ้ม ควันไม่ไหลก็พอแล้วนะครับช่วงล่าง ช่วงล่างยังตึงอยู่เลยครับ ยังแน่นเปี้ยอยู่เลยครับ เออ โดยรวมสวยครับคันนี้ พร้อมใช้เลยครับพี่น้อง รถนักเรียนรถ ใช้ในบ้านนี่ผมว่าคันนี้เลยครับ สวยจริงๆนะครับ สวยสวย ไฟนี่น่าจะเป็นของอ ไฟตัวนอกนะครับที่มีไฟปิดตรงนี้นะครับ เป็นตัวนอกนะครับ เออ สวยงามครับคันนี้ สีสันโดยรวม อืม ตะคงตะเข็บเดี๋ยวรอเจ้าของมาแป๊บหนึ่งครับ เก็บสีมาสวยเลยพร้อมใช้เลยคันนี้ ภายนงภายในก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีกระจกไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ ภาษี หก ธันวาหกหกนะครับหกธันวาหกหก ไม่น่าจะมีปัญหาครับซีลตะเข็บตะเคาะตะเข็บกระจกนะครับสวยดี แม่ ว้าวเลยครับสวยจริงๆครับ คันนี้ ว่าเดชารถฮ้างจะหนีไม่ออกครับคันนี้ นะครับ เดชารถฮ้างจะหนีไม่ออกแล้วครับแบบนี้สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่า เปิดเข้ามาแล้วจะเป็นสภาพไหนนะครับ ก็ตามอายุครับ พวกนี้ก็ตามอายุมันครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ เหลี่ยมทรงนี่ แหมไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เดี๋ยวต้องดูเครื่องอีกทีหนึ่งเครื่อง เป็นยังไงนะครับ สีนี่โอ้โห เงากิ๊บนะครับ ภายนงภายในโอ้โหสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆพี่น้อง อ ถือว่า ใช้ได้อีกนานครับคันนี้ ใช้ได้อีกนานเลย ก็จะเป็นตัวหัวสูงแท้นะตัวนี้สองช่วงนะครับ สองตอน นะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของเข้ามาก่อนนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง ฟิล์มติดเรียบร้อยแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น ไม่รอเราว่าการครับ สภาพรถปีนี้รุ่นนี้ผมก็ ก็ถือว่า ใช้งานได้เลยครับคันนี้เหมาะกับนักเรียนครับ รถนักเรียนนะครับรถรับส่งนักเรียนโอ้โหคันนี้ แจ่มเลย นะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วครับ สวยมากครับ ยางปีไหนเนี่ย ยางปีสองพันสิบแปดนะครับปีสองพันสิบแปด ยางปีสองพันสิบแปด ยางปีสองพันสิบแปด ฟิล์มพร้อมใช้งาน
ครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs> มาเมื่อไหร่พี่คันนี้
มาเมื่อคืน
มาเมื่อคืน โหรถเก็บสภาพสีสวยเลยเนาะ
โอ้โหอย่างดีเลยนะ
เนาะ แล้ว
อันนี้ผมขาดเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่ไหมเครื่องเครื่องดีไหมพี่
เครื่องดีเลยแหละ
ดีใช่ป่ะ มันเป็น รถรถยังไงมาก่อนเนาะรถทหาร
รถทหาร ราชการ รถปลดป้าย
อ๋อ ครับครับ โอ้ถ้าถ้ารถแบบนี้มันก็
รถปลดป้ายจ้า
โอ้
ลึกไม่ช้ำ
อันนี้ไม่ช้ำเลยเนาะ
เอาไปใช้เองหรือไปขายขาย
ผมเนี่ยถ้าสภาพนี้ผมว่าผมใช้ก่อนแหละ
รถกิ๊กเลย
<laughs> ผมเพราะว่าผมผมนี่ไง
อันนี้ก็จดดูนะ
อ๋อประตูดูดอ๋อพอดีผมเปิดร้านในนี้ด้วยไงก็พอดีอะไรเนี่ย
ใช่ อันนี้เขายังขายไม่แน่นเพราะว่า ไม่ได้ใช้เบาะ
อ๋อตัวนี้มีอันน็อตหายนิดนึง
พอซื้อมาไม่ได้ใช้เบาะ
อ๋อน็อต
เวลาเราซื้อแล้วเขาก็ใส่เบาะให้เรา
อ่ะฮะ มันเป็น
มารถอะไรนะแท็กซี่
มารถใหญ่ครับพี่มาคนเดียว ผมมาดูก่อนไงก็เลยบอกเออถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวเนี่ย
เนี่ยมีคนจะเข้ามาดูจบ
อืมครับ
เครื่องเดิมๆเลยเนี่ย
เครื่องเดิมเลยใช่ป่ะความร้อนความร้อนไม่มีอะไรเนาะ
เดิมเลย โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับ
อืม
สีเก็บมันดีนะ
สีเก็บดีครับใช้ได้พี่
ไฟฟ้าด้วยเปลี่ยนหมดแล้ว
ไอ้พวกนี้เขาเช็ควาล์ววาล์วฝาเครื่องป่ะ พวกเนี้ย
อันนี้ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วเปิด
เนี่ยฝาเฟือ
พวกพวกเยิ้มอะนะเวลานี้เขาก็เก็บเยิ้มเก็บ
แต่พวกนี้มันไม่ค่อยช้ำหรอก
โอ้แห้งๆเลยนะ ยอมยอมยอม แห้งแห้งดีนะแห้ง
เครื่องดีเลย
อืมเครื่องดีอันนี้ สาม แอล ครับพี่
สามแอร์ครับเครื่องเดิมเลยครับ
โอ้ สาม แอล สาม แอล อ่ะติดเครื่อง โอ้ พี่ไปหารถที่ไหนได้เนี่ย โอ้
กิ๊กเลยอ่ะ
นิ่งๆเลย อืม แต่ดีตรงที่สีเนี่ยสีก็สองหมื่นกว่าบาทแล้วถ้าทำอ่ะ
บ้าสีรถตู้สองหมื่นไม่มี
ฮะ ฮะ
เจ็ดหมื่น
ฮะ
เจ็ดหมื่น
สีนะพี่นะเฉพาะ
รถตู้เจ็ดหมื่นถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถแวนอ่ะไอ้สูแวนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นน่ะสามหมื่นห้า
อ๋อ
พร้อมปากผูกเลยแล้วถ้าเป็นรถตู้
ไม่คือคือคือถ้าพวกสัตว์ศาสตร์อ่ะนะพูดถึงอ่ะขัดคากอ่ะ
อ่า อ่า
เออแต่มันก็ไม่ดีอ่ะยังว่าแหละ
แล้วแต่ช่วง
โอ้พี่ตกใจเลย <laughs> เออ
ใจเย็นนะ
เย็นไหมพี่เย็นใช่ไหม
อันนี้ไม่ต้องถามว่าใส่เพราะอะไรเพราะมันเป็นตัวเก่านะจ๊ะ นี่ตัวใหม่ตัวตักไอ้นั่นมันก็รอดูร้อนมันจะนิ่ง
รอบมันต้องสูงกว่านี้นิดนึง
ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆเพราะรุ่นใหม่ๆมันจะมีตัวอะไรนะไอซีอะไรนะ เดี๋ยวล้อมันก็นิ่งหมดเลยพวกนั้น รุ่นเก่าเป็น
นั้นถ้าถ้ารอบมันสูงกว่านี้นิดหนึ่งมันก็ไม่สั่นนะ
อ่าแล้วแต่เราไปตั้งแต่ว่าอย่างนี้มันก็ดีแล้วเลยมันเราวิ่งไปเนี่ยมันก็ปกติเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวใหม่มันจะมีอะไรนะตัวตักแอร์แต่รุ่นนั้น
อ่า ครับครับ
มันจะไม่สั่น
แล้วรถพี่เองป่ะ
ใช่
<laughs> หรือว่าเอารถมาขาย
แอร์เย็นเลยเนี่ย แอร์ไม่เย็นกว่าหลังคาเตี้ยนะ
เออ โอ้โหใช้ได้เลย
แจ๋วเลยครับ
แจ๋วจริงแจ๋วจริงพี่ แอร์เย็นเจี๊ยบพี่น้อง แหมไม่เอาไม่ได้แล้วครับแบบนี้ โอ้ พี่ขับกลับให้ผมได้ไหมเนี่ย ผมจะได้ไม่ต้องมาฮะ
โอ้กลับ ไม่ไหวไม่อยากขับรถเลยเบื่อ
<laughs> เดี๋ยวก่อนหาทีมงานก่อน
ดูน้ำแอร์ดิเดี๋ยวตุ้ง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  แอร์สองตู้นะ
ไดเออร์ไดเออร์อยู่นี่ใช่ป่ะ
เฮ้ย แห้งเลยพี่ช่วงล่าง
พี่มีอะไรบ้างรถคันนี้บอกผมตรงๆนะผมเอาไปใช้เองก่อนนะ <laughs> ถามกันแบบนี้แหละ
แห้งเลยอ่ะดูดิ
นะ เออ
ไม่มีเยอะเลยอ่ะ รถเขามาไม่ค่อยได้ขับนะ
อ๋อหม้อน้ำก็ทำมาแล้วใช่ไหม
น่าจะทำนะ
หม้อน้ำทำมาแล้ว
ก็ถามผมถามอีกตรงรุ่นเนี่ยทำแล้ว
เนี่ยทำแล้วอืม ใหม่กิ๊กเลย
ที่แรกรู้ว่าสีลวกๆสีดีนี่หว่า
เออ สีดีสีดี ผมก็มองผ่านๆไงมองในรูปมันก็เฮ้ยมันมันสีมันเขาเก็บสีแบบนี้มาหรือเปล่ามันมาดูแล้วโอ้โหฉ่ำเลยนะ ฉ่ำเลย
ถ้าเคยขับมาก็โอเคอยู่
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคุยกับพี่ก่อนคุยกับของรถก่อนนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ